รางวัลศิลปินรุ่นเดอะผู้สร้างแรงบันดาลใจในรอบ สิบสอง ปี มอบแด่ GREASY CAFE หลังออกอัลบั้มเต็มชุดแรกชื่อสิ่งเหล่านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด GREASY CAFE หรืออภิชาติตระกูลเผด็จไกรคือศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมจากหลายเวทีรวมทั้ง Fat Awards ครั้งที่ เก้า ก่อนหน้านั้นเขาคือช่างภาพมืออาชีพที่เล่นดนตรีและแต่งเพลงอยู่เป็นระยะ เมื่อมาทำเพลงอย่างต่อเนื่องเขาคือศิลปินที่สะท้อนภาพชีวิตความคิดความรู้สึกได้ลึกซึ้งและชัดเจนไม่ต่างจากช่างภาพที่ถ่ายทอดชั่วขณะแห่งความรู้สึกได้แม่นยำแม้ในยามไม่มีแสงสว่างหรือเหลือความหวังเพียงน้อยนิด ฝืน
จากนี้ ไป ต้องฝืน
สิ่งเหล่านี้
ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งแล้ว
ความบังเอิญ
ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอ
ภายใต้ท้องฟ้าสีดำ
ภายใต้ท้องฟ้าสีดำจงปิดตาลง
ทิศทาง และทุกบทเพลงในอัลบั้มสิ่งเหล่านี้และอัลบั้มทิศทางถ่ายทอดสำเนียงแบบ GREASY CAFE ทั้งเสียงร้องทำนองและเนื้อความอันมีลักษณะเฉพาะตัวกระทบใจสะเทือนอารมณ์ บทเพลงที่หากเปรียบเป็นสีคงไม่ใช่สีชมพูหรือแม้แต่สีขาวแต่ค่อนไปทางเทาหรือออกดำแต่ก็เป็นสีที่เตรียมใจและเตือนใจให้ไตร่ตรองถึงทุกจังหวะในชีวิตโดยใช้มุมมองรอบด้านและเป็นตัวอย่างของการกลั่นกรองผลงานจากชีวิตจริง ถ่ายทอดได้อารมณ์จริงโดยศิลปินตัวจริงอีกคนหนึ่งของยุคนี้
คน มากมายเปลี่ยนไป จึงเป็นเพียงสิ่งที่เกิด